พูดเอาเงียบเงียบทุกคนกำหนดจิตมาทางนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พร้อมแล้ว หลวงปู่สุพรรณนิมนต์ครับผมหลวงปู่ทองสุขครับผม ทองสุขทองในเบ้าก็สุขหลวงปู่ทองสุข ครับ
ให้หลวงปู่ใส่ ให้หลวงปู่ใส่หยอดอันนี้เทมาให้หลวงปู่ได้ให้หลวงปู่หยอดใส่เป้า ได้หลวงปู่อันนี้เทมาให้หลวงปู่เลย
โต๊ดไปไหนโต๊ดไปอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเอาทองไปด้วย
ใส่หมดทั้งถุงเลยใส่หมดทั้งถุงเลยใส่ทั้งถุงเลยใส่ทั้งถุงเลยใส่ทั้งถุงเลย
ก็พร้อมบอกเลยนะครับ
โตต้องมูต้องโกสาธุด้วยกันเด้อ
สาธุ ชยันโต โพธิยาโม เล สังฆ นังนันทิวันดโน เอวังตวะวิชโยโหหิชยันโตชยมังคะเลอปลา
พนมมือไว้พนมมือไว้ทุกคน
เกสิเตปตวิโป คะเลอภิเส เกสัมปพุทธานังอาคัมปันโตปโมทันติสุนังคันตังตุมังพลังตุปาปาตังตุโหติตังตุขโนตุมโหโตยตุเยตังปัมมาจาริตุปทังกินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิเทเตปะทังกินังปะทังกินานิกัตวะนลบันตันเทปะทังกิเนจยันโตโหติยาโมเลสังกยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยันโตจยมังคะเลอปลาจิตมัลลังเกติเทปตวิโปคะเลอภิเส เกสัมปพุทธานังอาคาป Aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ Aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo.